ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง ครั้งนี้เกี่ยวกับประเภทการตัดกันใน TypeScript เราจะอธิบายแนวคิดพื้นฐานของประเภทการตัดกัน กรณีการใช้งานประโยชน์และข้อควรระวังพร้อมตัวอย่างโค้ดที่แสดงถึงประเภทเหล่านี้โดยละเอียด การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น ใน TypeScript ประเภทการตัดกันเป็นวิธีการรวมประเภทหลาย ๆ ประเภทเข้าด้วยกันเพื่อสร้างประเภทใหม่ ประเภทการตัดกันช่วยให้คุณสามารถรวมประเภทหลาย ๆ ประเภทเข้าด้วยกันเพื่อกำหนดประเภทใหม่ที่มีคุณสมบัติทั้งหมดของประเภทเหล่านั้น ประเภทการตัดกันถูกกำหนดโดยใช้สัญลักษณ์ and และต้องการคุณสมบัติทั้งหมดจากแต่ละประเภทที่ประกอบขึ้นมา ในโค้ดนี้ โดยการกำหนด type C เท่ากับ A and B ประเภท C จะกลายเป็นประเภทวัตถุที่มีทั้ง name และ age ด้วยการใช้ประเภทการตัดกัน คุณสามารถนำประเภทที่มีอยู่มาใช้ซ้ำและกำหนดประเภทที่ยืดหยุ่นและซับซ้อนได้มากขึ้น สิ่งนี้ช่วยเพิ่มความสามารถในการดูแลและขยายขีดจำกัดของโค้ดของคุณ นอกจากนี้ประเภทการตัดกันสามารถนำข้อจำกัดของประเภทที่แตกต่างหลายประเภทมาใช้พร้อมกัน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของประเภท การนำกลับมาใช้ได้ใหม่ โดยการรวมประเภทหลายประเภท คุณสามารถลดการกำหนดซ้ำซ้อนและนำประเภทที่มีอยู่มาใช้ซ้ำได้ ความปลอดภัยของประเภท ประเภทการตัดกันช่วยเพิ่มการตรวจสอบประเภทโดยอนุญาตเฉพาะออบเจกต์ที่ตรงตามเงื่อนไขของประเภทหลายประเภท ประเภทการตัดกันมีประโยชน์อย่างมากเมื่อใช้ในการขยายออบเจกต์หรืออินเทอร์เฟซ เป็นพิเศษเมื่อคุณต้องการแสดงออบเจกต์ที่มีคุณสมบัติหลายอย่าง ในตัวอย่างนี้ประเภท Vehicle ถูกกำหนดเป็นประเภทการตัดกันที่รวม Drivable และ Flyable Object ที่มีประเภท Vehicle ต้องใช้ทั้งเมธอด Drive และ Fly โดยการรวมคลาสและประเภทการตัดกัน สามารถสร้าง Object ที่มีคุณสมบัติของอินเทอร์เฟซหลายประเภทได้ ที่นี่เราใช้ประเภทการตัดกัน Person Employee ซึ่งมาจาก Person และ Employee เพื่อทำให้คลาส Company Worker มีคุณสมบัติของทั้งสอง จุดสำคัญเมื่อใช้ประเภทการตัดกันคือการตระหนักถึงความเป็นไปได้ของข้อขัดแย้งใน Property หาก Property ที่มีชื่อเดียวกันมีการประกาศประเภทต่างกันในแต่ละประเภท อาจเกิดข้อผิดพลาดได้ ในตัวอย่างนี้ Property ID ของ A และ B ขัดแย้งกันทำให้เกิดข้อผิดพลาดเมื่อกำหนด Object ประเภท C ในกรณีเช่นนี้จำเป็นต้องทบทวนการออกแบบเพื่อหลีกเลี่ยงข้อขัดแย้งใน Property สุดท้ายนี้คือตัวอย่างโค้ดจริงที่แสดงการประกาศประเภท โค้ดนี้รวมอินเทอร์เฟซ Contact Info และ Address เพื่อสร้างประเภทใหม่ชื่อว่า Person Detail โค้ดนี้รวมอินเทอร์เฟซ Basic Info และ Work Info เพื่อสร้างประเภทใหม่ชื่อว่า Full Info ประเภทการตัดกันใน TypeScript เป็นฟีเจอร์ที่มีพลังสำหรับการรวมหลายประเภทให้เป็นประเภทใหม่ สิ่งนี้ช่วยเพิ่มการนำโค้ดกลับมาใช้ใหม่และความปลอดภัย รวมถึงช่วยให้สามารถกำหนดประเภทที่ซับซ้อนได้ โดยการใช้ความยืดหยุ่นในการออกแบบอย่างมีประสิทธิภาพในขณะที่ระวังข้อขัดแย้งในประเภท คุณสามารถสร้างโค้ดที่แข็งแกร่งและอ่านได้ง่าย คุณสามารถดาวน์โหลด source code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม URL ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ ขอบคุณที่รับชม ช่องนี้มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์และใช้งานได้จริงเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม สมัครสมาชิกช่องและมาพัฒนาทักษะการเขียนโปรแกรมของเราไปด้วยกัน